สวัสดีครับผมสวัสดี พี พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับพี่ๆทุกท่านเข้าสู่ช่องนะครับผมเอาพี่ๆกับผมสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีข้อมูลแนวทางนะครับผมเนาะของนิตยสาร ติ่งขนมจีนนะครับผมเนาะมาฝากพี่ๆเอามาให้พี่ๆไว้เป็นข้อมูลกันนะครับผมเนาะเอาท่านใดที่ชื่นชอบท่านใดที่รอติดตามท่านใดที่ เคยติดตามแนวทางในของฉบับนี้ก็เข้ามาติดตามรับชมเอาไปเป็นข้อมูลเป็นแนวทางกันได้เด้อพี่ๆเด้อเอาไปต่อยอดไปทำคลิป สร้างรายได้กันได้นะครับผมเนาะกับ แนวทางของติ่งขนมจีนนะครับผมเนาะของนิตยสารเล่มนี้เด้อพี่ๆเด้อก็มีหลายสำนักนะครับผมเลขเด็ดในช่องในช่องนะครับผมใน มีเลขเด็ดหลายๆสำนักนะครับผมเนาะในเล่มนี้เด้อพี่ๆเด้อเอาเข้ามาติดตามรับชมเอากันได้นะครับผมเนาะให้พี่ๆชอบชุดใด หน้าใดก็ลองแคปหน้าจอเอาไปเป็นข้อมูลกันได้นะครับผมเนาะกับเลข แนวทางนะครับผมเนาะของนิตยสารเล่มนี้เด้อพี่ๆเด้อ เอาพี่ๆเข้ามารับชมกันได้นะครับผมเนาะเอาท่านใดที่ชื่นชอบท่านใดที่เคยติดตามนะครับผมเนาะอยากติดตามก็เข้ามากดติดตามผมได้เด้อพี่ๆเด้อ ในช่องของผมก็มีแนวทางหลายสำนักนะครับผมเนาะว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับผมถ้าคลิปยาวผมก็จะลงเป็นเต็ม เต็มทั้งฉบับให้ดูกันเลยนะครับผมเนาะหน้าแรกหน้าสุดท้ายคลิปเต็มๆนะครับผมคลิปยาวเต็มๆกันไปเลยนะพี่เนาะสำหรับ คลิปเรียวนะครับผมเนาะคลิปสั้นนะครับเนาะคลิปสั้นนะครับผมผมผมก็จะเฮ็ดผมก็จะเอาแนวทางที่มันแม่นๆหลายๆงวดติดนะครับผมเนาะ แนวทางที่แม่นๆหลายๆงวดติดนะครับผมเนาะตัวเลขไม่เยอะจังซี่นะครับผมที่สถิติมันเข้าดีๆผมก็จะมาเฮ็ดเฮ็ดเป็นคลิปสั้นให้เบิ่งนะพี่ๆเด้อ เฮ็ดเป็นคลิปสั้นให้เบิ่งนะครับผมเนาะอ่า ถ้าคลิปยาวผมก็จะเอามาลงให้แบบนี้ไว้เบิ่งกันเลยนะครับผมเนาะเต็มฉบับกันไปเลยเนาะพี่ๆเนาะเพราะว่าพี่ๆหลายท่านอาจจะเอาไปเฮ็ดอ่าอยากอาจจะเอาไปต่อยอดไปเป็น สร้างรายได้กันก็ได้นะครับผมเนาะก็รอติดตามกันนะครับผมเนาะเข้ามาติดตามกันได้เด้อพี่ๆเด้อช่องของผมนะครับผมเนาะเอาก็ตามนี้พี่ๆครับผมเบิ่งเอาเห็นบ่ครับผมนี่ สำหรับในชุดนี้นะครับผมหนาเรียนหนานี่ก็หลายหลายสำนักก็เข้าอยู่เด้อพี่เด้อแม่ซีสำลีนี่ก็เข้าดีอยู่ครับผมยี่สิบสี่ก็เข้าดีอยู่นะครับผมเนาะเสมาทองคำชุดนี้ก็แม่นอยู่เด้อพี่เด้อวันนี้เพิ่นให้เด่นบนล่าง ล่างนะครับผมบนกับล่างบนกับแปดล่างกับเก้านะครับผมเนาะ นี่เอาเบิ่งเอาครับผมเนาะ เซียนดาวทองก็เข้าดีอยู่นะครับผมเนาะนี่ในหลาย ในหลายหลายสำนักนะครับผมเนาะอยู่ในเล่มนี้ก็เด้อพี่เด้อนี่เห็นบ่ครับผมนี่ ถอดรหัสน้ำเอียงเห็นบ่ครับผมเลขน้ำเอียงก็มีแปดเห็นบ่ครับผม มีแปดมีเก้ามีเจ็ดมีหกมีสองนะครับผมเนาะตะกี้หลายๆ แต่โดนๆก่อนหน้านั้นผมก็มาลงให้เป็นคลิปสั้นให้เบิ่งเนาะผมเนาะเล่มนี้ก็เข้าดีอยู่เด้อพี่เด้อแปดเก้าเจ็ดหกสองนะครับผมเนาะจับคู่กันก็ได้นะครับผมเนาะนี่ กับเลขปฏิทินกับเลขน้ำเอียงนะครับผมเนาะถอดรหัส นะครับผม นี่หน้านี่ก็สวยนะครับผมเนาะมีเลข แม่นๆหลายงวดอยู่เด้อพี่เด้อนี่สามหกศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์เก้าสามเนี่ยของอาจารย์สมานเนี่ยครับผมเนาะ นี่ก็เข้าดีอยู่นะครับผมเนาะเอาพี่ๆเบิ่งเอานั่นล่ะถ้าท่านใดบ่เคยติดตามยังบ่เคยติดตามก็ลองเบิ่งงวดนี้ ในคลิปนี้จังซี่เนาะผมเนาะสำหรับในงวดนี้ล่ะผมมาเฮ็ดให้นะครับผมพี่ๆแคปหน้าจอไว้เบิ่งกัน นะถ้าสมมุติว่ามักมักมักชุดนี้เนาะพี่ๆเนาะงวดนี้แคปหน้าจองวดนี้อันของ นิตยสารเล่มนี้ไว้ของสำนักนี้ไว้นะครับผมถ้ามันเข้าจังซี่ คลิปหน้าเนาะครับเนาะงวดหน้าพี่ก็มาตามกันใหม่อีกได้นะครับผมเนาะผมก็จะมาลงให้อีกคือเก่าเด้อพี่ๆเด้อนี่นะครับผม นั่นล่ะมักชุดใดชอบชุดใดก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งงวดหน้านะครับผมเนาะเบิ่งงวดนี้กันไปซะก่อนว่างวดนี้ก็บางท่านอาจจะยังบ่เห็นยังบ่เคยเห็นนะครับผมเนาะก็ลองเบิ่งก่อนก็ได้นะครับผมเนาะเป็นข้อมูลกันไว้นะครับผมเนาะเก็บข้อมูลกันไปเรื่อยๆซะก่อนนะครับผม เออว่าชุดใดมันเข้าชุดใดมันเคยแม่นๆจังซี่ให้พี่แคปหน้าจอ นะครับผมเนาะงวดต่อไปเดี๋ยวผมก็มาลงให้คือเก่านะครับผมเนาะเออ ชุดใดแนวทางใดที่เคยมาลงให้แล้วผมก็จะมาลงให้เป็นประจำนะครับผมเนาะจะได้ต่อเนื่องกันนะครับผมเนาะ บ่รู้ล่ะว่าเข้าบ่เข้าจั่งใดนะครับผมเนาะแต่ว่ามันก็มีชุดเข้าอยู่ ว่าคนเรามันมักบ่คือกันบางคนก็มักชุดนี้บางคนก็มักชุดนั้นจั่งซี้แม่นบ่ครับผมนั่นล่ะ เดี๋ยวผมก็จะมาทยอยลงให้เรื่อยๆเด้อครับผมเด้อ สำหรับในงวดนี้ก็จะมาลงให้เบิดนั่นล่ะครบให้เบิดทุกทุกเล่มทุกฉบับนะครับผมงวดหน้าเราก็ค่อยได้ติดตามกันอีกเนาะพี่ๆเนาะนี่หน้านี้ก็เข้าดีเด้อพี่ๆเด้อนี่เห็นบ่ครับผม อย่างงวดนี้อย่างของนำซั่วเนี่ยนี่ก็เข้าดีนะครับผมเนาะเด่นสามงวดนี้ สาม สี่ แปด สองนะครับผมจับคู่สาม สี่ สาม แปด สี่ สอง สี่ สาม แปด สอง แปด สาม ก็เข้าดีอยู่เด้อพี่ๆเด้อของกุมารพายกระซิบเนี่ยก็เข้าดี นะครับผมเนาะนี่เอาหน้าสุดท้ายแล้วพี่ๆครับผมแคปหน้าจอเอาไว้เบิ่งกันนะพี่ๆเด้อนี่ จบแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางในฉบับนี้นะพี่ๆเนาะ นี่แหละครับผมแคปหน้าจอกันมักกะจัดไปนะครับผมเนาะบ่มักกะผ่านเด้อพี่ๆเด้อแล้วแต่คนมักนะครับผมความมักคนชอบไม่เหมือนกันเนาะพี่ๆเนาะเอาสุดท้ายนี่จบคลิปแล้วนะครับผมเนาะก็ขอให้พี่ๆท่านโชคดีนะครับผมเนาะเฮงๆรวยๆปังๆต้อนรับปีใหม่ตอน ต้อนรับปีใหม่กันนะพี่ๆเนาะส่งท้ายปีเก่าด้วยความ สุขสบายเด้อพี่ๆเด้อเอาให้อยู่ดีมีแรงกันนะครับผมเนาะก็อย่าลืมพี่ๆครับผมเบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนำนะครับผมเนาะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆท่าน อยู่ดีมีแรงกันนะครับผมเนาะหน้าหนาวแล้วนะครับผมเนาะเอารักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม